มนุษย์ขนมปังขิงตามหลังมาด้วยชาวประมงแมวหน้าบูดและหมาตัวยักษ์วิ่งไล่ตามเขาไปมาบนถนนในขณะนั้นเจ้าหนูเมืองที่กำลังแทะชีสอยู่ในซอยก็เห็นพวกเขา
เฮ้อ ฉันได้กลิ่นขนมปังขิงแสนอร่อย เฮ้อ ใครจะอยากกินชีสต่อละทีนี้
วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุดเลยเจ้าหนูเมือง ชาวประมง เจ้าแมวหน้าบูด และเจ้าหมาตัวยักษ์ยังจับฉันไม่ได้เลย นายก็จับฉันไม่ได้หรอก เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง
มนุษย์ขนมปังขิงตกลงไปในท่อระบายน้ำเพราะเขาไม่ทันสังเกตเห็นท่อในขณะวิ่ง
เออเออเออ
เมื่อพวกเขารู้ว่าไม่สามารถนำตัวมนุษย์ขนมปังขิงออกมาได้ทุกคนจึงตัดสินใจเดินทางกลับบ้านของตนแม้แต่ท่อระบายน้ำก็ไม่อาจหยุดมนุษย์ขนมปังขิงได้ด้วยทักษะสูงเกินกว่าขนมปังทั่วไปเขาปีนท่อขึ้นมาและช่วยชีวิตตัวเองไว้ได้ เมื่อชาวประมงเจ้าแมวเจ้าหมาและเจ้าหนูเมืองเห็นว่ามนุษย์ขนมปังขิงรอดมาได้พวกเขาจึงวิ่งไล่จับมนุษย์ขนมปังขิงอีกครั้งทันใดนั่นเองมนุษย์ขนมปังขิงก็ติดแงกอยู่ในการจราจรในระหว่างนั้นเจ้านกนางนวลเจ้าเล่ห์ที่เกาะอยู่บนไฟจราจรก็สังเกตเห็นมนุษย์ขนมปังขิงนกนางนวลบินไปยังมนุษย์ขนมปังขิง ฉันว่าเธอต้องให้ฉันช่วยนะฉันพาเธอบินหนีออกจากกลางถนนนี้ได้นะเอาไหมมนุษย์ขนมปังขิงเชื่อเจ้านกนางนวลและกระโดดขึ้นหลังเขาไป
เพื่อนนกนางนวลบินช้าๆหน่อยสิ เดี๋ยวฉันก็ตกลงไปหรอกลมมันแรง
ถ้าเธอจะตกก็ตกเลย ฉันจะจับเธอไว้ด้วยปากของฉันและเอาเธอใส่ท้อง <laughs> ณตอนนั้นเองมนุษย์ขนมปังขิงก็จับปีกนกนางนวลไว้ไม่อยู่ลมพัดมาและเขาก็ร่วงลงไป มนุษย์ขนมปังขิงโชคดีมากที่ตกลงไปบนก้อนเมฆนุ่มนิ่มจากนั้นเขาจึงกระโดดจากก้อนเมฆก้อนหนึ่งไปยังอีกก้อนหนึ่งเหมือนกับขั้นบันไดเขาไม่หยุดและมองขึ้นไปข้างบนเลยแม้แต่น้อยทันทีที่เขาแตะก้อนเมฆเขาก็รีบกระโดดต่อไปอีกและเขาก็เริ่มวิ่งในทันที
วิ่ง วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุด ชาวประมง เจ้าแมว เจ้าหมา เจ้าหนูเมือง และเจ้านกนางนวลยังจับฉันไม่ได้เลย ไม่มีใครจับฉันได้ เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง <laughs> คุกกี้ผู้แข็งแกร่งคือฉันนี่เอง <laughs> วู้